แน่ใจหรือยังว่าไทยมีขีปนาวุธชาฮีนอรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก เพราะข่าวล่าสุดจากกระทรวงกลาโหมไทยกำลังสร้างกระแสฮือฮาไปทั่วทั้งภูมิภาค ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Crafted ช่องของเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกเทคโนโลยีด้านทหาร ยุทโธปกรณ์และระบบขีปนาวุธจากทั่วโลกที่นี่เราจะให้ข้อมูลที่ลึกกว่า เร็วกว่าและชัดเจนกว่าเดิม ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยกลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการยุทโธปกรณ์เมื่อมีการรายงานว่ากองทัพไทยได้ทำข้อตกลงลับกับพันธมิตรจากต่างประเทศ เพื่อจัดหาและพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธระยะไกล โดยหนึ่งในนั้นคือขีปนาวุธชาฮีน ซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธที่พัฒนาขึ้นจากเทคโนโลยีต้นแบบของปากีสถาน ขีปนาวุธรุ่นนี้สร้างความกังวลให้กับหลายประเทศในภูมิภาค โดยเฉพาะเมื่อมีการยืนยันว่าประเทศไทยจะมีการติดตั้งระบบนี้ในฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ชาฮีนถือเป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นที่มีพิสัยไกลและพลังทำลายล้างสูง รุ่นที่มีรายงานว่าประเทศไทยได้รับ คือชาฮีน ไอ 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 ซึ่งมีพิสัยยิงไกลถึงประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ความสามารถเช่นนี้สามารถครอบคลุมพื้นที่ในระดับภูมิภาคอาเซียนได้ทั้งหมด แม้แต่บางส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนและเอเชียใต้ก็อยู่ในระยะยิง นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญในยุทธศาสตร์ทางทหารของประเทศไทย แม้จะยังไม่มีการยืนยันแบบเป็นทางการจากรัฐบาลไทย แต่มีภาพถ่ายดาวเทียมบางชุดที่แสดงให้เห็นว่ามีการก่อสร้างฐานยิงแบบเคลื่อนที่ในพื้นที่จังหวัดเลย และพื้นที่ราบสูงอีกหลายจุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ซึ่งแหล่งข่าวไม่เปิดเผยชื่อจากภายในกองทัพบกไทยก็ได้ยืนยันบางส่วนว่าโครงการนี้มีอยู่จริง และอยู่ภายใต้การดำเนินงานร่วมกับหน่วยข่าวกรองต่างประเทศ ขีปนาวุธชาฮีน ไอ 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 มีความเร็วในระดับไฮเปอร์โซนิกมากกว่าแมทแปดสามารถพุ่งเป้าได้ในเวลาอันสั้นและยากต่อการสกัดกั้น ความแม่นยำสูงโดยมีค่าคลาดเคลื่อนต่ำกว่า สี่สิบ เมตร ทำให้มันเป็นอาวุธที่สามารถใช้โจมตีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพสนามบินหรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของศัตรู เรื่องของราคาก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน ตามแหล่งข่าวอาวุโสจากหน่วยงบประมาณของกองทัพ การจัดหาชาฮีน ไอ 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 อยู่ในกรอบงบประมาณราว สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทไทยสำหรับจำนวนรวมประมาณ แปดถึงสิบ ลูกพร้อมรถยิงแบบ Tail Transporter Erector Launcher ระบบเรดาร์ควบคุมและซอฟต์แวร์นำวิถีซึ่งราคานี้ถือว่าค่อนข้างประหยัดเมื่อเทียบกับระบบขีปนาวุธในระดับเดียวกันจากสหรัฐอเมริกา รัสเซียหรือจีน แต่คำถามคือ ไทยจะนำขีปนาวุธเหล่านี้มาใช้งานอย่างไร ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์ระบุว่าชาฮีน ไอ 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 จะเป็นตัวสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค และช่วยเพิ่มอำนาจการต่อรองของไทยในระดับนานาชาติ โดยเฉพาะในสถานการณ์ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ หรือกรณีการรุกรานทางเศรษฐกิจจากอำนาจใหญ่บางประเทศ ยังมีข้อถกเถียงกันมากในสังคมไทยว่าประเทศควรใช้งบประมาณมากขนาดนี้ไปกับขีปนาวุธหรือไม่ โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่หลังจากวิกฤตปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ฝ่ายสนับสนุนยืนยันว่าการมีระบบป้องกันประเทศขั้นสูงอย่างชาฮีนเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพื่อให้ไทยมีอำนาจในการควบคุมชะตากรรมของตนเอง และไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติในเวลาฉุกเฉิน ในแง่เทคนิคขีปนาวุธชาฮีน ไอ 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 ใช้เชื้อเพลิงแข็ง สอง ขั้นตอน Two Stage Solid Fuel ซึ่งช่วยให้มีการตอบสนองที่รวดเร็ว ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงก่อนการยิงเหมือนระบบเก่า และสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่นาที นอกจากนี้ระบบนำวิถีของมันยังใช้ ไอ เอ็น เอส Inertial Navigation System ร่วมกับระบบดาวเทียม จี เอ็น เอส เอส ทำให้แม่นยำแม้ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณ ล่าสุดในงานแสดงยุทโธปกรณ์ Defense and Security Thailand สองพันยี่สิบหก มีการตั้งคำถามจากผู้สื่อข่าวต่างชาติถึงโครงการนี้ แต่กระทรวงกลาโหมปฏิเสธให้ความเห็นโดยตรง บอกเพียงว่า ประเทศไทยมีสิทธิ์ในการพัฒนาระบบป้องกันตนเองตามหลักอธิปไตยและกฎหมายระหว่างประเทศ ทั้งหมดนี้ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ต้องติดตามต่อไป ว่าประเทศไทยจะสามารถพัฒนาศักยภาพด้านขีปนาวุธให้เทียบเท่าชาติในภูมิภาคได้หรือไม่ หรือจะเผชิญกับแรงกดดันจากประชาคมโลก หากคุณชอบข้อมูลเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Crafted ของเราไว้เพราะเราจะพาคุณอัปเดตเทคโนโลยีทางทหารล่าสุดก่อนใคร ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธรถถังเครื่องบินรบหรือระบบเรดาร์ทุกประเภทแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ